อืมหลับตานึกภาพไปกินร้านเทปปังที่ญี่ปุ่นดีๆมันคือจานนี้เลย
กะเพราของผมเนี่ยมันจะมีสมุนไพรผสมอยู่ในน้ำซอสด้วย
อืมรสชาติเหมือนป้าที่บ้านที่ทำให้ผมกินตอนเด็กจานนี้สุดยอดเลยนะครับ สวัสดีครับผมอ๋องจากรายการอ๋องซ่าพากินครับวันนี้เราจะพามาชิมอาหารที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานนั่นก็คือผัดกะเพรานั่นเองนะครับร้านแรกที่เราจะมาดูเนี่ยชื่อร้านกะเพราขุนช้างเป็นร้านกะเพราที่มีสูตรลับเฉพาะของทางครอบครัวนะฮะที่คุณแม่ทำให้ลูกๆกินมาห้าสิบปีจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ผมณัฐกิรติเก้าทรัพย์นะครับเป็นเจ้าของแบรนด์กะเพราขุนช้างนะครับ
ทำไมถึงมาเปิดร้านกะเพราครับพี่
คือจริงๆอ่ะเป็นสมัยก่อนอ่ะคือแม่ผมมาทำอาหารตามสั่งแล้วตัวผมเองผมก็สังเกตว่าคือโดยส่วนมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนก็ชอบทานกะเพราไปถามสูตรคุณแม่สมัยก่อนเอาลองมาทำกินดูแล้วก็เริ่มลองแจกเพื่อนบ้านขายในหมู่บ้านจนระยะหลังมันลูกค้าชื่นชอบเราก็เริ่มเปิดขายในหมู่บ้านเป็น Delivery รายได้เนี่ยมันก็มันก็เริ่มดีแล้วก็ Delivery ก็เต็มหน้าหมู่บ้านเลยงั้นออกไปเช่าร้านข้างนอกดีกว่าเผื่อจะเป็นกลุ่มกลุ่มตลาดใหม่จนเป็นที่มาของร้านที่นี่ครับ
รสชาติกะเพราของร้านพี่มันโดดเด่นกว่าร้านอื่นยังไงครับ
กะเพราของผมเนี่ยมันจะมีสมุนไพรผสมอยู่ในน้ำซอสด้วยเวลาพนักงานเนี่ยผัดกะเพราเนี่ยก็จะใส่ซอสตัวนี้ช้อนเดียวก็คือรสชาติจะเหมือนกันทุกจานเลย
เป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้าน
ใช่ครับ
ที่อื่นจะไม่มี
ใช่ครับ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับถึงจะกินได้
ของเราก็จะมีทั่วประเทศเลยนะครับประมาณตอนนี้ประมาณสี่สิบสาขาแล้วนะครับลูกค้าสามารถ search ว่ากะเพราขุนช้างนะครับกะเพราขุนช้างได้เลยที่แอป Delivery ต่างๆเนี้ยหรือว่า search Google Map ก็จะขึ้นหมดเลยครับ
Alright นะครับเราก็มาถึงช่วงเวลาที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับการกินนั่นเองครับมาขอแนะนำอาหารทีละจานอันนี้ไข่ปี้นะครับไข่ปี้กับกะเพราเนื้อสับตอนแรกผมเข้าใจว่าไข่ปี้คือไข่คนนะจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะไข่ปี้ก็เหมือนเอาไข่มามาคนนั่นแหละครับแต่ว่าไม่ได้คนให้ไข่แดงกับไข่ขาวเข้ากันดีแล้วลงไปคั่วที่กระทะนะครับซึ่งก็ดูแปลกตาดีจานที่สองก็ผัดกะเพราเนื้อออสเตรเลียวากิวอ่าวันนี้เรามีวากิวด้วยนะเรามีวากิวด้วยนะออสเตรเลียวากิวเป็นเนื้อสไลด์นะครับจานที่สามนะครับกระเพราหมูกรอบจานสุดท้ายนะครับซึ่งผมยังถามอยู่เลยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับเขาบอกว่าคือข้าวผัดโบราณนะผมกำลังงงมันมันอะไรคือข้าวผัดโบราณนะครับเดี๋ยวเราต้องชิมดูนะฮะแล้วตอนนี้ยังไม่มีคำตอบเหมือนกันนะฮะผมดูว่ามันมันก็หน้าตาเหมือนข้าวผัดธรรมดาเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมชิมอันนี้ก่อนเลยนะครับอ่าดูดีมาก อืมกลิ่นกะเพราหอมมากครับ แล้วก็รสชาติที่อยู่ข้างหลังที่ผมเองก็อธิบายไม่ถูก รับรองว่าไม่ใช่น้ำมันหอย ไม่ใช่น้ำปลา ไม่ใช่น้ำตาลธรรมดาแน่ๆ ต้องเป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านแน่ๆ แต่ว่ามีความหอม มีความอร่อย แล้วตัวเนื้อเองเนี่ยก็ไม่แข็งเลยนะครับ ไข่ปี้ก็เอาเข้าจริงมันก็แปลกและอร่อยด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกะเพราเนื้อออสเตรเลีย อืมตัวเนื้อเองมีความนิ่ม ใบกะเพรานี้นะครับ ต่างกับปกติที่เราทำกันเองที่บ้านนะครับ มันเหมือนโดนไฟร้อนๆด้วยความร้อนแรงและเร็ว มันก็เลยไม่ได้วิวไม่ได้แบบอย่างนี้ดีกว่าผมทำเองที่บ้านเหมือนกินกะเพราต้มเลยเอาใบกะเพราไปต้มในซอสเลยนะครับ มันไม่ได้เหมือนกับกะเพราผัดแบบนี้นะ มันจะมีความหอมมีความกรุ่น มีความเกรียม ขอชิมกะเพราหมูกรอบก่อนนะครับ เอาใบกะเพราด้วย ใครจะไม่รู้ครับร้านกะเพรามันดีที่หมูกรอบ รสชาติคล้ายๆกันเพราะเป็นกะเพราจานเดียวกันนะฮะแต่ว่าแค่เปลี่ยนเนื้อแต่ตัวหมูกรอบเองเนี่ยมีหนังที่ไม่เหนียวเลยนะฮะ กะเพราโบราณนะฮะลองดูเลย โอ้มีมะเขือเทศด้วยนะครับเนี่ย อืมอธิบายสั้นๆ มันคือข้าวผัดกะเพราหมูนุ่มที่มีมะเขือเทศกับหอมใหญ่ ซึ่งบอกเลยครับว่ารสชาติเหมือนป้าที่บ้านที่ทำให้ผมกินตอนเด็กจานนี้สุดยอดเลยนะครับ ผมกินตอนเด็กก็กินอย่างนี้นะ แต่ไม่อร่อยเท่านี้นะถ้าชอบ Uncle Roger Uncle Roger บอกมี wok hei
哎呦，so much wok hei, wok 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 hei.
จานนี้มี wok hei แน่นอน กินเข้าไปแล้วมันมี breath ของกระทะขึ้นมาเลย จานเนี้ยกลิ่นกระทะชัดเจนมาก ถึงเวลาที่ผมจะ go to town แล้วนะครับ คือผมจะหม่ำแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาละครับทุกท่านเราก็มาถึงร้านที่ สอง กันแล้วนะครับ ร้านนี้ชื่อว่า Easy Buddy นะครับ เป็นร้านแรกๆในเมืองไทยที่บุกเบิกข้าวผัดกะเพราแนวใหม่แบบ Go Inter กันเลยทีเดียวคือคุณภาพเนี่ยมาคับจานแน่ๆนะครับ ร้านนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ Alright นะครับ เราก็มาถึงในช่วงเวลาที่ผมชอบมากที่สุดอีกแล้วสำหรับรายการนี้นะครับ คือเวลากิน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 นั่นเองนะครับ ขออธิบายถึงประวัติของที่นี่นิดนึงนะครับ เจ้าของที่นี่ชื่อคุณบัดดี้นะครับผมเขามีความคิดที่จะยกระดับผัดกระเพราของบ้านเราเนี่ยให้ go inter นะครับให้มีมาตรฐานเดียวกับต่างประเทศ เขาก็เลยเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นอินเตอร์มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นจานนี้เป็นเนื้อ Japanese Wagyu เอ สี่ จานนี้ข้าวผัดเนยโชยุสองจานนี้จะออกสไตล์อินเตอร์ออกญี่ปุ่นนิดนึงนะครับ ส่วนจานนี้เนี่ยจะเป็นข้าวกะเพราหมูกรอบ วัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยก็จะค่อนข้างมีราคานิดนึงนะครับในสำหรับร้านชื่อ Easy Buddy ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะครับ อันแรกที่น่าสนใจมากสำหรับผมเลยคือวากิว เอ สี่ อืมหอมกระทะมากท่านผู้ชม นี่เผ็ดปกติของเขานะครับที่ผมสั่งมาทานต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เผ็ดจนเกินไปผมพอทานได้นะครับเราลองชิมเนื้อวากิว เอ สี่ ดูสิ เขาไม่ได้ใช้วากิว เอ ห้า ครับ เอ สี่ เนี่ยมันมีเหตุผลอยู่เพราะว่าตัว เอ ห้า เนี่ยถ้าใช้กับจานนี้จริงๆเนี่ยมันน่าจะ overpower คือมันของ เอ ห้า น่าจะแรงเกินไปทำให้กินเข้าไปแล้วเลี่ยนแต่ เอ สี่ เนี่ยเวลากัดเข้าไปเนี่ยมันยังมีความเป็นเนื้อเนื้อเป็นชิ้นๆอยู่ที่เมื่อกี้มีแอบเห็นเนี่ยก็คือใช้ไฟเป่านะครับพอเราใช้ไฟเป่าเนี่ยมันจะให้ความร้อนที่สูงทำให้เนื้อเนี่ยไม่แข็งจนเกินไปนะครับผมขออนุญาตชิมจานนี้ก่อนนะ อืมหลับตานึกภาพไปกินร้านเทปปังที่ญี่ปุ่นดีๆมีกระทะวางตรงกลางมันคือจานนี้เลยทำให้นึกถึงไปกินที่ญี่ปุ่นเลยว่ามีความใกล้เคียงมากนะเดี๋ยวผมลองหมูกรอบนะครับ หมูกรอบที่นี่ครับตัวเนื้อนิ่มเนื้อไม่แข็งส่วนหนังเนี่ยก็มีความกรอบพอดีแต่ว่าไม่ได้กรอบกรุบกรุบเหมือนกับตัวแคบหมูหรือว่าตัวกากหมูแต่เป็นความกรุบที่มีความยืดหยุ่นในตัวเองด้วยนะครับก็คือไม่ได้นิ่มนะฮะยืนยันว่าไม่ได้นิ่มแต่ว่าไม่ได้กรอบกรึบเหมือนที่เรากินแคบหมูอย่างนั้นนะครับอ่าขออนุญาตลองแบบสูตรที่ผมกินประจำเนาะความว่ากินประจำคือผมกินเองผมก็จะมีไข่แดงหน่อยนึงนะครับตามด้วยพริกน้ำปลาเนาะอย่างนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยของชอบเลย อืม อย่างจานนี้เนี่ยจะมีทั้งกะเพรากรอบและกะเพราที่ลงไปผัดด้วยนะซึ่งให้ texture ตอนเคี้ยวที่ต่างกันก็คือไม่ได้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่ารวมรวมกันนะ best of both worlds นะฮะ ได้ชิมทุกจานแล้วนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เพิ่มได้นะครับยังไงก็ถึงเวลาที่ผมต้อง go to town แล้วผมจะหม่ำแล้วนะครับ <laughs> พบกันใหม่สักครู่นะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมเราได้เจอสองร้านมาแล้วนะครับสองร้านนี้นะครับร้านแรกเนี่ยจะเป็นร้านรสชาติเหมือนแม่ทำให้กินคือเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยเป็นรสชาติที่เรากินกินแล้วเอ้ยมันมันอร่อยด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับผมส่วนร้านที่สองเนี่ยเป็น showcase เรื่องของคุณภาพวัตถุดิบและรสชาติจะไปทางสมัยใหม่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่จะทานนะครับทั้งคู่เป็นร้านที่อร่อยมากๆทั้งคู่นะครับและเป็นร้านที่ดังมากๆทั้งคู่ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับกดไลค์กด subscribe ข้างล่างได้เลยครับหรืออยากให้ผมไปทำคอนเทนต์แบบนี้ที่ไหนหรืออาหารประเภทใดก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมจะตามไปทำให้นะครับถ้าตามผมท่านจะเห็นว่าบางคลิปเนี่ยผมจะแบบโอ้โหกินไม่ไหวโอ้เผ็ดนะฮะ รสชาติจัดจ้านเผ็ดจริงเผ็ดจังนะฮะ